เอ้ยมาสวัสดีครับผมวันนี้อยู่เองกับตันกับเกม ที่มีชื่อว่า Brawl Stars นะครับ ชื่อผมก็คือจุดๆๆนั่นเอง ว่าแต่มีใครใช่ไหมอ่ะ โอ้โหดูจากสภาพแล้วนี่มันน่าเกลียดมากเลยแก อุ้ย ฉันรู้ว่านะว่าตัวแกโหดแต่แกไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะ เอาจริงอะ โย <laughs> ตายเลย ผมเพิ่งเล่นครับไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ คือผมอยากจะเล่นนะแล้วมันโคตรตายเลยโอ้โห โอเคไปกันครับผมเกมนี้ผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะ ก็อันนี้ part แรก ของผมเลย แล้วมันควบคุมยากด้วยนะ คือควบคุมไม่ใช่ธรรมดา
ไปนั่งนู่นแล้ว ข้าพเจ้านายกมลศักดิ์ วงศ์ชัยนคราชจะสวดมนต์ไหว้พระอาราธนา
คือมันโหดเกินนะเกมว่า
โอภูมิ ธรรมพระเทวาพระองค์
ปุ๊บ
ถึง
นี่นะ
ข้าพเจ้าขออาราธนาธรรมพระองค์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 เมตไตร
อุ้ยต้องเก็บ อุ้ย
พระเจ้าทุกพระองค์พระองค์พระองค์ทุกพระองค์
นี่คือเขาเรียกว่าสุ่มมั่ว
พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระนารายณ์ทุกพระองค์
โอ้โหเห็นแต่ไกลเลยมั้งขอโทษครับอาจจะมีเสียงหน่อยนะ
พระตุโสโยสุพุทโธสุภาวิราชโส
อุ้ยผู้เล่นดีเด่นโอ้โหน่าเกลียดอะ
เป็นปุริราตุโล
<coughs> Let's go
ดาวรูปเขนาคาวันตาคาราวิหากินันทตนาคราชองค์พระนายโก
เอาละรับกล่องก่อน
และพญาเจ้าหมู่เราและที่สุดจักรวาลเหล่าเทพเทวา
มีเป้าหมายเหลืออีกนิดเดียวแล้วอ่ะ
ทั้งที่หกชั้นฟ้าเทพพระอินทร์
อัปเกรด เลยเย้เจ๊เจ๊ แน่นอนแล้วผมเกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนแต่ไม่ใช่
เป็นท้าวสุยาบังเก
ID นี้
พระศิวะพระแม่วันเทวีพระแม่สิริเทวีพระแม่กวนอิม
ก็คือ ID จุด โอเคขอโทษ
พระพิฆเนศวรศรีราชองค์ศรีวาแม่เจ้าไอศหัตถียเหสี
ไม่หาละ มันซุ่มมันซุ่ม
พระแม่ธรณีแม่โบราณแม่พระคงคาเทวีแม่สายน้ำ
โคตรนักซุ่มเหรอ
ขอเจ้าวิญญาณ
นักซุ่มโอ๊ยหนี
แม่
มันโอ้โหแล้วผมไม่ค่อยถนัดกับแนว มันไม่ค่อยถนัดอะเกมเนี้ย
ที่ ข้าพระเจ้าหลายพระองค์ข้า
ปุ่มมันไม่ค่อยถนัดอะ
ข้าพระยาหายใจตัวพระข้าใน
มันต้องเป็น โทรศัพท์อะ
สัตว์ของข้าพเจ้าเป็นพระ
แล้วคือผมคือมันคือเนี่ย
ในนามของข้าพเจ้า
อ๋อคือผม งงกับตัวผมอยู่นะ
ตามวินัย
แล้วคือผมตัวไหนกันแน่
ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
คือตอนนี้ผมงงกับเพื่อนๆอยู่นะว่าคนไหนเป็นเพื่อน คนไหนฝั่งศัตรู
ไม่นั่งประธาน
โอ้โห โอ้โห โอ้โหถอยทับผม ตอนนี้ผมรู้แล้วตัวเองอยู่ตรงไหน
ตวานุภาวันโตตา
แต่กว่าจะรู้ตัวก็เกิน
อายุติตาปริ ภวันโต สัพเพกาเม
โอ้โหแล้ว มันจะไปรุมอะไรขนาดนั้น เก็บ
ทีเปรัตถกาเมตโนนาคามุเรวตุ
ทีหลังต้อง เล็งยิง พุ่งหญ้าแล้วนั่นน่ะ
ยังมุนิวาจานังสันโตเมสุนันตุโม ธรรมสวนกาโลยังมัตตาตา ธรรมสวนกาโล
แมตช์จบลงแล้ว
ธรรมสวนกาโล
<laughs> โอเคผู้เล่นดีเด่นที่สุด ก็ไม่ต้องถามอ่ะ ผมเพิ่งเริ่มเล่น ได้ที่สุดก็อัพได้แล้วนะนี่ตัวละครใหม่นินจา เย้ ใหม่ได้แล้วนะครับผม ตัวต่อไปโครชตัวต่อไปบูนะครับผมแล้วก็ มันมีตัวละครเยอะอยู่นะ ว่าแต่ มันมี ถือว่ามีตัวละครเยอะหรือเกมนี้ ไงปีกา อะไรไปกันเอ้ามันมีอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรนะเดี๋ยวเมื่อกี้ ผมเห็นนะ
I'm detecting seismic activity.
อุ้ย แล้วเดี๋ยวมันยังมีให้อัปเกรดอยู่นะ นี่อัปเกรด ไปกันเล่นกันต่อเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึง มีของรางวัลผมเอาหมดนะครับ ไม่มีผมไม่เอานะโอเคไปเล่นกันเลย โอ้ยแล้วผมกำลังหนีพอดีเลย มาละมาละ อุ้ยคือมันมัด อุ้ยตายแล้วทีมแดงนับถอยครับโอ้ยตายแล้วตายแล้วต้องฆ่า ต้องรีบเก็บครับ เอาไปเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้วเพื่อน เร็วเพื่อนรีบเก็บรีบเก็บ นี่นะนี่นะเกมอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันเริ่มแล้ว ปังอุ้ยตายแล้วตายแล้วต้องรีบรีบรีบ โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้ไม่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 เก็บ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 ไม่ไม่ หยุดใจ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  ไม่แพ้เอ้ย โอเค ไปเล่นกันต่อครับ <coughs> รู้สึกว่า ตัวนี้ผมยังจะไม่ผ่านเลยเหรอ <coughs> ขอผ่านหน่อยมันก็ไม่ได้เหรอ โอ้โหดูจากสภาพมันนี่มันเริ่มเกมก็เล่นเลยเหรอ โอ้โหแล้วมันโอ้โหตัวนี้อีกแล้วอ่ะ นี่มัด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  มัดมวยเหรอมัดจะมัดมวยเหรอ โอ้โห เล่นจัดหนักขนาดนั้นแล้วโอ้โหอะไรนั่นน่ะ โอ้โหโหโหจัดหนักพี่แกจัดหนักเลย ไปเลยน้องชายโอ้โหน้องชายโอ้โหขนาดนั้นไม่ต้องทำเล่นแล้ว ขนาดนั้นก็เกินไป โอ้โห แก นี่นะนี่นะจะทำผมนะพี่ชายปกป้องผมด้วยพี่ชาย โอ้โห โอ้โห เห็นนะเห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะแต่เธอไม่รู้มั้งเลย เห็นนะจ๊ะแต่เธอไม่รู้มั้งเลยเห็นนะจ๊ะแต่เธอไม่รู้มั้งเลยอะ ที่จริงผมเห็นนะ แต่มันไม่รู้มั่งเลยอ่ะเพื่อนฮิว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  เฮ้ยตายแล้วตายแล้วออกแดงออกแดง มาอีก เก็บสแต็กอีก โอ้โหตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้ยเกินเกินเกิน ฝั่งตรงข้ามเกิน ฝั่งตรงข้ามเริ่มเกี่ยวกดละ เพราะฝั่งตรงข้ามเริ่มเกี่ยวกดละ นี่นะเมื่อเจอกับน้องหมีของผมคุณจะต้องได้ นี่โอ้โหเจอน้องหมีสองตัวน้องหมีหนึ่งตัวนี่หว่า โอ้โห20เลยอะ เล่นเด่น จุดจุดจุด อะไรของผมเนี่ย ผมเป็นอะไรของผมเนี่ย เปลี่ยนชื่อได้ไหม สีชื่อ การเปลี่ยนชื่อได้แต่เลเวลประสบการณ์5เป็นต้นไป โอ้โห เขาบอกว่าถ้าเกิดจะเปิดใช้งานจะต้อง โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปกันต่อครับผมรอบนี้ครับเราน่าจะต้องผ่านให้ได้อีกแล้ว ถอยครับถอยก่อนถอยก่อน คือบางทีผมก็ขยับไม่ได้นะเกมนี้มันบางทีมันก็ไม่ค่อยชินกับปุ่มปกติอันนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหแล้วมันบุกมาทำไมเนี่ย มันบุกมาทำไม จะบุกมาหาอะไรของแก เจอน้องหมีของผมไปหน่อยเป็นไง อย่าทำพวกเรานะ จัดการมาเลยพี่ จัดการมันเลยพี่ชาย ตายแล้วตายแล้วโอ๊ยตายอีกแล้วเพื่อนเราไปเก็บ ฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกิดอย่างนี้เกิดต่อหน้าผมอย่างนี้พี่ชายบุกมาเร็ว ผมมาแล้วครับผมจะช่วยพี่ชายเองเอ้ยผมจะช่วยน้องชายเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย เฮ้ยแก เกินไปเกินไป เฮ้ยทีมนี้มันตัวคือคนเทพทั้งนั้นนะผมยังไม่เทพเข้าใจไหมเกม บุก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 ฟังตรงข้ามอุ้ยอุ้ยถอยทับถอยทับถอยทับ พี่ครับพี่ชายจัดการมาเลย ฆ่าไข่ตัวนั้น เฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมย เฮ้ยนั่นไงตัวการหลัก อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายครับพี่ชาย ไปพี่ชายช่วยช่วยช่วยเอ้ยเอ้ยถอยทับไปช่วยผมก่อนเดี๋ยว เอา ไปจุ๊บพี่ชาย นี่จัดการมันพี่ชาย พี่ชายจัดการมันเลยพวกเราต้องชนะเย้พวกเราชนะ เอาผมเด่นอีกแล้วอะ แล้วผมมีอะไรกับการเด่นเนี่ย แล้วผมเก่งตรงไหนเนี่ย ลุยเลย ของใหญ่ได้อะไร เฮ้ยตัวใหม่ พี่ชาย ตัวพี่ชายตัวเมื่อกี้ใช่ไหมพี่ชายคนเมื่อกี้ พี่ชายสุดใจร้ายของผม เฮ้ยสกิน เอ๊ะพี่ชายใจร้ายของผมเป็นอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะ สนใจกัน แต่สิ่งที่ผมสนใจก็คือพี่ชายตัวร้าย มันน่าสนใจอ่ะโอเคไปกันครับ ผมสนใจตัวเมื่อกี้มากเลยอ่ะตัวพี่ชายคนเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยผมลืมเลือกพี่ชายโอ้ตายแล้วโอ้ สามผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสามหมี โอ้โหเกมเกินไปพี่ชายจัดการพี่ชายตัวนี้ที่เราเพิ่งได้เลย โอ้โหแล้ว ตัว เราเก็บสแต็กครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่ชาย พี่ชายจัดการเขาจัดการเขาเลย ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งครับผม อันนี้คือเราปั๊มรอ นี่คือฝั่งเราคือปั๊มรออย่างเดียวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว มาจัดการจัดการ จัดการมาเลยพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายจัดการมาเลย ไม่ใช่จัดการมาเลย เฮ้ย yes ผ่านเลย อุ้ยเพื่อนเล่นดีเด่นเลยเพื่อนสุดยอดเลย เอาเราไปเล่นพี่ชายกันดีกว่า
Primo!
เอาล่ะไป พี่ชาย มาเล่นกันชิวๆครับผม ดูแบตก่อน แบตเหลือเยอะ เยอะพอสมควรอยู่ วิเลือดพี่ชายเยอะมากเลยเลือดพี่ชาย เฮ้ยผมพี่ชายจะมาจัดการพวกแกเองนี่แต่ต่อยเลยต่อยเลย ต่อย นี่แหละต่อย นี่เด้อเฮ้ย ดิเอ้ยเอ้ยนี่ ปัง นี่แหละต่อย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  อุ้ยอุ้ย เล่นอะไรของแกนั่นน่ะ เอ้ยเอ้ยต่อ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 ยเฮ้ยตึ๊บตึ๊บไอ้กดผิด ต่อยต่อยต่อย อันนี้ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้แต่ ไม่ เร็วเร็ว เพื่อจัดการเร็ว นี่ต่อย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  นี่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  ฟิชบูรี กางเกงในหายเลย พี่ชาย พี่ชายมาแล้ว เกมนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะ เล่นเล่นเลยครับผมท่านผู้ชม พี่ชายมาแล้วจะเต็มเลยครับ เอาลืมไปว่าผมต้องไปเล่นเกมชินิแพ็กนะเดี๋ยวเราไปต่อสุดท้ายครับผม โอ้ย เลือดเยอะกัน เฮ้ยแล้วผมจะใช้ skill โอ้ยเจ็บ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 เกมเกมเกม ไอชีวิต ไม่ นี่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 นะบังอาจมาทำพี่ชายผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นตัวผมเห็นตัวผมเห็นตัว แล้วจะจัดการเดี๋ยวจัดการให้โอ้ยพี่ชายผมตายแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำดีๆอยู่สเกล เพื่อนไป โอ้ยชุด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  ชุบปุ๊บชุบปังบึ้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 ง พี่โมพี่โมพี่โมเดี๋ยวจัดการให้เองครับพี่ชาย พี่ชายหมดแล้ว จัดการไอ้น้องพวกนี้ให้เอง มา จัดหนักกันหน่อย โย่มา พี่ชายมาแล้ว โอ้ย อีกฝั่งก็พี่ชายนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบแล้วอยากให้ผมเล่นเจ้าเกมนี้ครับผมหรือว่าเกม Brawl Stars ต่อเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพราะว่า เนื่องจากผมว่าเกมมันสนุกดีนะถ้าเกิดใครอยากจะให้ผมเล่นอีกแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมาเล่นต่อ part หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ น่าจะต้องออกไปก่อนไหม เฮ้ยเดี๋ยว รับของก่อน เฮ้ยอีเวนต์ใหม่เดี๋ยวมา นี่กล่อง นี่ได้อะไรมาเชลลี่ อีกแค่60อ่ะ เล่นอีกก็แล้วกันนะแต่ว่าขอแยกไปอีเวนต์ใหม่แล้วกันนะ ศึกประชันหน้าเราเล่นทีมคู่ดีกว่าปะอันนี้ อันสุดท้ายพอแล้วนะผมจะอันนี้เป็นอันสุดท้ายนะครับเพื่อนผมคือใคร เพื่อนผมบารุสนะฮะผมบูรุสอ่ะ เขา เอาละเก็บแต้มก่อนเก็บแต้ม recharge เก็บแต้ม recharge โอ้จัดการได้เยอะเหมือนกันนะ พันโชพันโช พันโช เอ็นปีโม เอาละเฮ้ยได้ของดีอยู่ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะปีโมเลยครับผม ได้กล้ามาแล้วบรูซโอ้ยเอ้ยเพื่อนเราอยู่ไหนอะ เฮ้ยเพื่อนเรา นี่นั่นไงแกจะมาทำเพื่อนฉันไม่ได้นะไม่ได้อย่ามาทำฉัน อุ้ยโอ้โหแอนปีโม แอนปีโม เพื่อนเราอยู่นั่นเลย จีแก มาแล้วมาแล้วเว้ย เพื่อนอยากเอ้ยฉันมาแล้ว มันทำอะไรนะ นั่นแกจะทำอะไร เจ้าพี่ชายน้อย พูดขอบคุณมากเลยเพื่อน โอ้ยมันโอ้โห บีบหนักขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าพี่ชายน้อย นักศึกหน้าพระเจ้าเนาะ ฟิกวอลลี นี่ โอ้ยที่เหลือ เอาละพวกเราชนะแล้วพี่ชาย ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันพอแล้ว มาดูสิ นี่ได้ตัวใหม่มาแล้วครับผม ลองทดสอบกันดีกว่านะครับผม เล่นเรื่อยๆเลยคลิปนี้ ไหนๆมาละอันนี้ตัวสุดท้ายของจริงละ มา เอาล่ะเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนเล่นกันเลย ผมลืมเปลี่ยนโหมดโอ้ย <coughs> กะจะเล่นโหมดอันนั้นโหมดที่ว่าเก็บหิมะเอ้ยเก็บหิน ไปกับเพื่อนกันนะ
No way! Not the face! Oh, that's gotta hurt. Time for trouble. This is too easy.
มา เพื่อนอย่าไปตรงนั้น เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งลองเชิง
Time for trouble.
โอ้ยเราฝ่ายออกล่า เฮ้ยนั่นไงมัน เฮ้ยชุดโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
That's gotta hurt. Watch and learn.
อ้าวพี่ชายเอ้ยข้าผ่านแล้วอะ ว้าว
Brawn and beauty.
ตัวดีเลยนะ ถือว่าตัวนี้ก็ตัวดีเหมือนกันนะเฮ้ย ไม่ข้าม ไม่ อุ้ยตัวนี้อยากได้ โอเค พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาหน้ามาเล่นกันต่อนะครับสำหรับตัวพี่ชาย สำหรับพานี้ไว้ก่อนเท่านี้ครับผมบ๊าย